นุ่มขนาดครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ โอ้ แจ่วขมๆ กับแกล้มก็ได้ครับ อื้อหือ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วครับ กับช่อง SARUN พันกว่าเรื่อง Channel วันนี้ก็บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ ก็กินข้าวนอกบ้านนะครับ นี่บ้าน อันนี้นอกบ้าน <laughs> มา วันนี้ได้น่องลายเหรอ น่องลายไหม น่องลายครับ ย่างนี่ ปื๊ด มีเดียม มีเดียม แล้วก็ซอยจุ๊ครับ นี่ แบ่งสองอย่าง แล้วก็มาก่อนอื่น นี่ เอา เผาหัวหน่อยครับ กินข้าวแลงครับ โอ้ย เต็มบก เอา ยอก นี่ข้าวเต็มติ๊บ มากินข้าวแลงด้วยกันนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นี่ เอา พอเอาของสุกก่อนเนาะ มันก็บ่สุกครับนี่ เกิ่งสุกเกิ่งดิบ นี่ จ้ำแจ่วขมๆ อื้อหือ เหมาะครับ ไม่มีผักสดเนาะ นุ่มขนาดครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ โอ้ แจ่วขมๆ กับแกล้มก็ได้ครับ อื้อหือ พอดิบพ่อง อื้อหือ ดู ปาด อื้อหือ ฝากพี่ๆ นะครับ ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ในการทำคลิปต่อๆ ไปเลยนะครับ อื้อหือ ตั้งแจ่วไป อื้อหือ อย่าง ยังเหมาะ เสือ เสือ เอ้ย ไม่ใช่เสือ น่องลาย น่องลาย อื้อหือ เนาะ อีกคำหนึ่ง ไปแล้วครับ ทีมงานรอ นี่ ตึงสุก ตึงดิบ ใส่ไป นี่ ต้องขออภัยคนที่ไม่ทานดิบนะครับ เอาตามสะดวก นี่ จ้ำแจ่วเข้าไปครับ ป๊าด ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ